สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมกราคม สองพันสิบหก นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ คิงถือดาบ แล้วก็อัศวินถือเหรียญ ไพ่เจ็ดดาบ ห้า ห้าไม้ ไพ่ใบสุดท้ายคือ Justice นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง ไพ่ใบแรกนะครับ ได้เป็นไพ่ แปดเหรียญ ราชินีถือถ้วย เจ็ด ถ้วยนะครับ แล้วก็เป็นไพ่สามถ้วย ไพ่สุดท้ายคือหนึ่งเหรียญ อิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่ Nine of Wands ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ค่อนข้างเนกาทีฟนิดนึง คือไพ่เจ็ดดาบเจ็ดดาบเนี่ยแปลว่าอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะปฏิบัติตัวต่อตัวคุณนะครับ อาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่ดูไม่ค่อยชัดเจน กับในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์สิ่งต่างๆ อาจจะดูเหมือนกับมีนอกมีในมีซัมติงบางอย่าง ที่อาจจะทำให้เราคิดนะครับ แล้วก็เหมือนกับวิตกกังวลกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มันอาจจะเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ดูไม่ชัดเจนสำหรับตัวคุณ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยเขาอาจจะดูเหมือนกับเหมือน on on off off ประมาณนี้นะครับ หรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ดูเงียบดูไม่ค่อย ไม่ค่อยตอบรับในสิ่งที่คุณนั้นต้องการในสิ่งที่คุณปรารถนา แล้วก็ค่อนข้างดูเหมือนกับวุ่นวายยุ่ง ไม่ค่อยมีเวลาให้กันอะไรแบบนี้ มันก็แล้วแต่บุคคลเนาะ บางคนเขาก็แบบเหมือนมีงานที่ต้องรับผิดชอบเยอะ บางคนก็อาจจะเหมือนกับยังไม่พร้อมกับคอมมิตเมนต์ หรือบางคนก็อาจจะยังไม่พร้อมกับงานแต่งงานใดๆ หรือการสร้างครอบครัว หรืออาจจะดูเหมือนกับยังไม่ให้สถานะใดๆ แบบเนี้ยก็ได้เช่นกันเนาะ มันก็แล้วแต่บุคคล เอาเป็นว่าคือมันก็อาจจะยังเป็นเหมือนกับสถานการณ์ที่ยังดูเหมือนกับไม่ค่อยน่าไว้วางใจ ในสำหรับความคิดของตัวคุณเองก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ แต่ไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าเขาเนี่ยอาจจะยัง ยังขอพร้อมกว่านี้อีกหน่อยนึงอะนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีไพ่ไนท์ถือเหรียญเกิดขึ้นไนท์ถือเหรียญเนี่ยค่อนข้างดูช้าดูเอื้องนิดนึงนะครับกับการคิดการตัดสินใจสังเกตดูว่าอัศวินถือเหรียญเนี่ยเหมือนเขายังกอดรัดความรู้สึกของตัวคุณกับเขาอยู่นะแต่มีสลักแห่งกาลเวลาอยู่สามอันค่อนข้างที่จะใช้เวลาเนิ่นนานในอัศวินทั้งหมดสี่ธาตุดินน้ำลมไฟมีอัศวินธาตุดินช้าที่สุดนะครับ เขาเรียกว่าเหมือนกับต้องมั่นใจต้องมั่นคงกับความรู้สึกก่อนเขาถึงจะ ให้ในลักษณะของคอมมิตเมนต์กับตัวคุณคุณเลยรู้สึกว่าเหมือนเขากำลังดูไม่ชัดเจนนะครับหรือดูว่าเขาเนี่ยอาจจะดูเหมือนกับมีคนอื่นหรือเปล่าหรือดูเหมือนเขาอาจจะกำลังแบบคบหลายคนคบซ้อนหรือเปล่าใดๆมันก็เลยทำให้ความรู้สึกของเราเนี่ยยิ่งเนกาทีฟกับในเรื่องของความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ถามว่ามันมีโอกาสเป็นแบบนั้นไหมมันก็อาจจะมีเล็กๆนะครับมันอาจจะไม่ได้แบบทั้งหมดหรอกประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะเพราะว่าไพ่เนี่ยยังขึ้นเจ็ดถ้วยด้วยนะครับเจ็ดถ้วยเนี่ยมันเป็นอารมณ์เป็นความรู้สึกที่เขากับอ่ากับถ้ามาพ่วงกับในลักษณะของ Seven of Swords อาจจะมีโอกาสมีประเด็นของความรักที่อาจจะดูไม่ชัดเจนเนี่ยอาจจะเป็นมาจาก Third Party ได้บ้างแต่ส่วนมากอาจจะไม่ได้เป็น Third Party มันอาจจะเป็นความรู้สึกในเรื่องของความเป็น Negative ของตัวเราเองมากกว่าเนาะแต่บางคนก็อยู่ในประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น Third Party แต่บางคนอาจจะไม่ได้ใช่ Third Party อาจจะเป็นลักษณะของอ่าการที่เขาอาจจะยังไม่พร้อมอย่างที่บอกว่าอัศวินถือเหรียญเนี่ยช้าๆแต่ได้พาสองเล่มงามนะครับในสุภาษิตโบราณบอกแบบนั้นก็แปลว่าเขาเนี่ยอาจจะยังดูไม่ค่อยพร้อมเลยทำตัวเหมือนกับ ไม่ชัดเจนในสายตาของเรา ความไม่ชัดเจนเนี่ยมันเป็นในสายตาของคุณมันไม่ได้แปลว่าเขาทำอะไรที่ไม่ชัดเจนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมถ้าเรายังไม่เห็นพฤติกรรมของเขาจริงๆมันแปลว่าเราคิดเอาเองแต่ถ้าเกิดคุณเห็นแล้วโอเคคุณอาจจะอยู่ในประมาณ สามสิบ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ชัดเจนอะไรแบบนั้นเป็นต้นมันอาจจะทำให้ตัวคุณเนี่ยค่อนข้างดูมีความรู้สึกในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกตอบโจทย์คุณก็อาจจะค่อนข้างเนกาทีฟนะครับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกมีไพ่อัศวินถือดาบอัศวินถือดาบขึ้นราศีธาตุลมราศีกุมตุลราศีเมถุนอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างดูหงุดหงิดใจดูมีความรู้สึกแบบต้องการความชัดเจนต้องการลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะพัฒนาอยากจะเติบโตอยากจะไปในทิศทางที่ดีกว่าที่ไม่ใช่แบบเหมือนเลื่อนลอยนะครับหรือไม่ใช่แบบเหมือนกับจะมาก็มาจะไปก็ไปอยากอยู่ก็อยู่อยากไปก็ไปมันเหมือนกับไม่มีการเคารพกันและกันในการตัดสินใจหรือพูดง่ายๆก็คือความไม่ชัดเจนคุณต้องการเคลียร์ให้มันชัดเจนนะครับคิงถือดาบคุณก็ค่อนข้างแบบเหมือนกับมีภาวะอารมณ์มีความรู้สึกที่อยากจะให้ชัดเจนมันก็อาจจะมีลักษณะของการแบบมีประเด็นกันได้เพราะความรู้สึกของเราก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าก็ใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจแหละเพราะมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเนาะมันเลยทำให้ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้บ้างนะครับหรือมีปัญหากันบ้างหรือมีความรู้สึกที่มันต้อง อ่าต้องขัดแย้งกันในลักษณะของการที่แบบต้องเคลียร์กันอะแต่การเคลียร์เนี่ยในที่เนี้ยต้องเคลียร์กันดีๆนิดนึงเนาะเพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้นมาเป็น negative ในลักษณะที่ว่าถ้าเคลียร์กันโดยใช้อารมณ์มันอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเกิดขึ้นได้ คำว่าอารมณ์เนี่ยบางทีเราอาจจะสะกดข่มได้แต่คู่อาจจะไม่ไงถูกไหมเพราะอยู่อยู่ๆแล้วอ่ะเขาก็บอกว่าเขาจะให้แหละแต่เราไม่เชื่อหรือเราไม่โอเคหรือเราไม่แบบนั้นเราก็จะค่อนข้างใส่เต็มหน่อยแบบนั้นอ่ะมันก็ทำให้เขามีอารมณ์มีความรู้สึกที่หงุดหงิดใจแล้วก็มีความรู้สึกที่แบบขัดแย้งกับเราห้าไม้ก็อาจจะเป็นไปได้มันก็อาจจะมีการทะเลาะกันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาลุกลามบานปลายได้ดังนั้นเนี่ยถ้าชาวพิจิกลัคนาพิจิกถ้าไม่เหนือบากว่าแรงคุณก็อาจจะต้องค่อยๆประคองไปก่อนรู้แหละว่าตัวเราอาจจะถูกแบบเสียเปรียบหรืออาจจะกำลังตกอยู่ในภาวะของความยากลำบากอิทธิพลใต้สำรับคือเป็นไพ่ Nine of Wands Nine of Wands เนี่ยแปลว่าความรู้สึกที่รักไปเจ็บไปเหนื่อยกับความสัมพันธ์รู้สึกว่าความรักอาจจะดูไม่ตอบโจทย์ในสำหรับบางคนแต่บางคนก็อาจจะมีความรู้สึกที่ดีนะครับเพราะว่ามันก็ยังมีไพ่สามถ้วยอยู่มันแปลว่าบางคนก็อาจจะมีข่าวดีหรือบางคนก็อาจจะมีลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่ยัง มีการเปิดโอกาสดีๆสำหรับกันและกันอยู่ก็ได้เนาะคือบอกชาวราศีพิจิกแล้วก็ลัคนาพิจิกด้วยว่าไพ่เนี่ยเขาขึ้นมาทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีดังนั้นเนี่ยคือบางคนอาจจะงงว่าตกลงไพ่ไพ่จะบอกว่าดีหรือไม่ดีมันไม่มีมันมีแต่ว่า ถ้าคุณทำปฏิบัติแบบนี้มันก็จะดีแต่ถ้าคุณทำปฏิบัติแบบนี้มันอาจจะไม่ดีก็ได้ดังนั้นเนี่ยไพ่เนี่ยเขาแนะนำว่าพยายาม ปล่อยวางความรู้สึกแล้วก็อย่ายึดติดเกินไปเพราะเราเนี่ยอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังดูไม่ค่อยลงตัวเราก็ต้องเผชิญหน้ากับความจริงเราก็ต้องพยายามที่ต้องแบบ เขาเรียกว่าปล่อยวางแล้ว healing ตัวเองก่อนนะนะครับเราควรจะต้องสมดุลแล้วก็ balance ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมีไพ่ The Justice มาด้วย Justice เนี่ยแปลว่าเราต้องสมดุล balance อารมณ์ความรู้สึกของตัวเรากับตัวเขาด้วยบางทีแล้วอ่ะเรากับเขาเนี่ยนะครับอาจจะรักกันก็จริงนะแต่มันมีความรู้สึกที่ขัดแย้งกันเพราะมันไม่ชัดเจนมันเลยทำให้อารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนกับไม่โอเคก็ได้เนาะแล้วก็ฟุ้งซ่านคิดเยอะคิดมากอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นมันก็เลยทำให้ความรู้สึกของกันและกันเนี่ยดูขัดแย้งกันก็อาจจะเป็นไปได้เนาะดังนั้นเนี่ยคือเราก็ต้องพยายามสมดุลแล้วก็ balance ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเพราะเขาเนี่ยยังมีโอกาสที่จะ ให้ commitment กับตัวคุณก็ได้ หรือยังมีโอกาสที่คุณกับเขายังสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีได้ หรือยังมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตความมั่นคงนะครับ มีหนึ่งเหรียญเกิดขึ้นด้วย หนึ่งเหรียญเนี่ยแปลว่าความมั่นคงในเรื่องของสภาวะจิตใจอารมณ์ แล้วก็ในเรื่องของการมีความมั่นคงในเรื่องของ commitment ต่อกันก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกัน เพียงแต่เราอาจจะต้องพยายามดูแลเอาใจใส่กันและกันให้มากขึ้นอีกหน่อยหนึ่งจากไพ่แปดเหรียญแปดเหรียญเนี่ยแปลว่าการขมักเขม้นการดูแลการเอาใจใส่นะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ บางอย่างเนี่ยเราอาจจะมีความแบบละหลวมหรือละเลยกันไปก็อาจจะเป็นไปได้ คือไพ่อยากจะบอกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยอาจจะต้องพยายามดูแลนะครับ take care กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีหน่อยนะ เพราะว่าบางทีแล้วอ่ะการที่เราเรียกร้องมันก็ไม่ผิดหรอก เพียงแต่เราก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็อย่าพยายามแบบคิดหรือพูดอะไรโดยไม่ถนอมน้ำใจกัน มันก็อาจจะทำให้ทุกอย่างดูยากแล้วก็ลำบากกว่าสิ่งที่เป็นนะครับ ถ้าเราใช้อารมณ์ในการตัดสินใจแบบราชาถือดาบเนี่ยยอมที่จะงัดข้อกับเขาเนี่ยมันอาจจะได้ไม่คุ้มเสียก็ได้เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยคือถ้าเราพยายาม balance แล้วก็สมดุลโดยการที่เราดูแลเอาใจใส่คู่ครองคนรักเนี่ยมันอาจจะมีข่าวดี หรือมันอาจจะมีสิ่งที่ดีต่อสิ่งที่ตัวคุณเองกำลังอยากจะได้ อยากจะมีก็อาจจะเป็นไปได้อย่างที่บอกว่าเขาอาจจะพาคุณไปเจอ เพื่อนพ้องของเขา หรืออาจจะพาไปแนะนำให้กับญาติพี่น้องนะครับ หรือเขาอาจจะเหมือนให้ commitment กับตัวคุณก็อาจจะเป็นไปได้ ถ้าเขามีความรู้สึกที่เขามั่นใจกับตัวคุณ เพราะว่าถ้าเกิดการที่เราอะคิดแล้วก็ระแวงในสิ่งบางอย่างที่มันดูไม่โอเค มันก็ทำให้ negative เนี่ยนะครับไปตกไปสู่เขาเหมือนกัน ทำให้เขาก็มีความรู้สึกไม่มั่นใจกับตัวเราเช่นกันเนาะ มีวิธีทางก็คือคุณต้องรู้จักเปิดใจยอมรับแล้วพยายาม เงียบๆนิ่งๆถอยห่างออกมาก่อนกับความสัมพันธ์ อย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบเกินไป เราจะต้องใช้เวลากับการสมดุลแล้วก็ balance กับ อารมณ์ความรู้สึกของเราให้ได้ โดยที่เราอย่าใช้อารมณ์กับการตัดสินใจ แล้วค่อยๆดู ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เพราะ justice เนี่ยมันหมายถึงไพ่ของความยุติธรรม ถ้าคุณต้องการความยุติธรรม เราก็ต้องสมดุลตัวเอง รักตัวเอง แล้วก็ยอมรับกับสิ่งต่างๆด้วยนะครับ เพราะว่าไพ่บอกว่ายังไงมันก็ยังพอมีโอกาสที่เรากับเขายังจะมีสิ่งที่ดีตอบโจทย์กับกันและกันได้มากกว่า โดยการที่เราอาจจะค่อยๆพูด ค่อยๆจาที่ไม่ใช่แบบ ทะเลาะกัน หรือไม่ใช่ที่จะเรียกร้องกันขนาดนั้นนะครับ อย่างที่บอกว่าเรียกร้องได้แต่คุณต้องไม่ เขาเรียกว่าต้องไม่พยายามที่จะแบบ เร่งเกินไปแล้วก็รีบเกินไปดังนั้นเนี่ยคือไพ่บอกว่าถ้าเรามีอารมณ์มีความรู้สึกให้เราเฟดตัวออกมาก่อนแล้วค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจเผื่อนะครับถ้าเราสมดุล balance ได้บางทีแล้วทุกอย่างอาจจะดูง่ายกว่านะครับแล้วก็เข้าใจกันและกันได้มากกว่าลองปรับสมดุลตัวเองนะครับแล้วก็ลองรักตัวเองดูแล้วก็พยายามที่จะต้องเรียนรู้พัฒนากันและกันให้มากกว่านี้การที่เราเรียนรู้การพัฒนากันและกันเนี่ยมันจะเป็นการแบบ เขาเรียกว่าสมดุล balance ได้ดีมากๆเพราะว่าการที่เราเข้าใจเขานะครับแล้วเขาก็เข้าใจเรามันก็จะดูง่ายกว่าการที่ต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจกันเลยว่าเขาคิดอะไรแล้วตัวเราคิดอะไรต่างฝ่ายต่างไม่รู้ว่ากันและกันเนี่ยมันเป็นแบบไหนมันก็อาจจะทำให้ทุกอย่างดูยากแล้วก็ลำบากแล้วก็ไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันเพราะเราเรียนรู้กันไม่พอนะครับเพราะถ้าเกิดคุณเรียนรู้กันพอเนี่ยคุณอาจจะเลือกที่จะ move on กับคนนี้แล้วก็เลือกคนใหม่ก็ได้เพราะถ้าเกิดคุณยังเลือกคนที่ไม่ใช่นั่นแปลว่าคุณยังเรียนรู้กันไม่พอนะครับถ้าคุณยังตอบไม่ได้ว่าเขาต้องการอะไรแปลว่าเรายังรู้เขาไม่พอมันก็อาจจะยังให้ความรักความสัมพันธ์นั้นยังไม่ได้ดีพอเท่าที่คุณต้องการแน่นอนดังนั้นเนี่ยลองปรับมุมมองปรับความคิดแล้วก็พยายามอดทนแล้วก็ดูแลเอาใจใส่เขามากขึ้นหน่อยลองศึกษาลองเข้าใจลองเพิ่มเติมดูกับความสัมพันธ์อาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นตามที่ไพ่บอกเนาะเพราะตอนนี้ยังไงคุณก็ตาบอดคลำทางอยู่แล้วไพ่เขาแนะนำแบบนี้ลองอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนลองอดทนลองรอคอยดูก่อนอีกสักพักหนึ่งแล้วมี limit ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอดทนรอคอยแต่ไม่มี limit นะเช่นเราจะอดทนรอคอยอีกสักประมาณสามเดือนถ้าภายในสามเดือนเนี้ยมันมีความชัดเจนขึ้นมันดีขึ้นโอเคคุณไปต่อแต่ถ้าเกิดภายในสามเดือนนี้นะครับเรา fade ตัวออกมาแล้วเราทำอะไรทุกอย่างแล้วมันไม่ดีขึ้นเลยแล้วเขาก็ไม่มีทีท่าว่าจะกลับมาทางเราเลยนั่นแปลว่าเราก็ต้อง deadline แล้วว่าเราควรจะต้องพอแค่นี้เราควรที่จะต้องรักตัวเองและ move on ได้แล้วนะครับราชินีถือถ้วยมาต้องอดทนต้องรอคอยในสิ่งที่มีอนาคตแล้วก็พยายามดูแลสอดส่องกับความรักความสัมพันธ์ให้ดีแบบนี้เป็นต้นแล้วคุณอาจจะมีโอกาสมีความสุขความสมหวังได้มากกว่านี้สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ